สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผม sukieman นะครับเราอยู่ในเกม Palworld นั่นเองนะฮะก็เป็นเกมที่กำลังได้ความนิยมตอนนี้มากๆเลยนะครับวันนี้ผมนะฮะจะมาแนะนำในการเก็บเลเวลแบบเร่งรีบนะครับฉบับเร่งรีบนะครับแล้วก็ ทำให้เลเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะไวด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมบอกก่อนว่าไอ้วิธีนี้มันอาจจะต้องใช้ทรัพยากรในการ craft บอลฟ้านิดหนึ่งนะในช่วงแรกๆนะครับ นะครับก็ถ้าเจอพาเดียมก็ขุดไปเลยนะครับแล้วก็อัพน้ำหนักให้มันเยอะๆนิดนึงเพื่อที่เราจะได้เก็บของเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะได้มา craft เยอะขึ้นนะครับประมาณนั้นวิธีที่หนึ่งนะครับที่ผมจะทำก็คือทำตลอดเลยละกันก็คือตัวนี้นะครับเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมี monster เล็กๆนะครับเลเวลแรกๆให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากให้เรามาดูขวาล่างนะขวาล่างนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยแกะเนี่ยผมครบ10/10แล้วแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเช่นอารูบี้ตัวเนี้ยฮะผมได้แค่8/10เนี่ยก็ต้องมาหาจับให้ครบ10ตัวเพราะว่าการที่เราจับ monster พาตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำให้เราได้ EP ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆไม่ว่าตัวเราเนี่ยเจอเลเวลเท่าไหร่นะเรามาไล่จับให้ครบนะครับมันเลเวลค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมขาดรูบี้ใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวผมเห็นแวบๆนะน้องอยู่ไหนเมื่อกี้แวบๆรูบี้ นี่รูบี้นะครับ ผมก็จะมาจับรูบี้นะ ช่วงแรกๆคือจับ ครบทุกตัวนะครับจับให้ครบทุกตัว ยิงไปก่อนยิงน้องก่อน ใกล้ๆตายปลาปุ๊บ ได้ไหมเรียบร้อยนะ โอเคเนี่ยครับ เลเวลขึ้นที่ 3,900 เลยนะบวก 3,900 นะครับอันนี้เลเวลโลกก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบว่าวันเยอะมากเท่าไหร่นะเวลาเราเก็บเนี่ยมันก็ขึ้นตามวันเวลาที่มันแบบผ่านไปนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีแรกนะครับเราก็ เก็บทุกตัวนะครับใครว่างๆเนี่ยมานั่งไล่เก็บเลเวลจากตัวนี้ได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นวิธีการเก็บที่ดีที่สุดละในการเก็บเลเวลนะครับในช่วงแรกๆมากๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็วิธีที่2นะครับ วิธีที่2ให้เราหาแคมป์โจรนะครับหาแคมป์โจรนะครับแล้วเราก็หา monster ที่สามารถใช้ AOE ได้นะครับเพื่อที่เราจะสามารถฆ่าพวกโจรพวกนี้ได้นะ คือโจรพวกนี้มันจะใช้ EP ที่ค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับ monster ปกติทั่วไป นะครับในช่วงเลเวลแรกๆเนี้ยมันอาจจะให้น้อยแต่ว่าถ้าแบบช่วงหลังๆแล้ว20อะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะเยอะมากตัวละ200 300อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาหาแคมป์โจรแล้วก็ฆ่าโจรดูได้ทั้งกระสุนนะครับได้ทั้ง monster ที่อยู่ในนี้นะครับมันอาจจะเป็น monster ที่เราแบบไม่ค่อยได้จับ หรือว่าเป็น monster ที่หายากนะครับในเลเวลนั้นก็สามารถที่จะมาได้ตรงนี้ได้แล้วก็มาปล่อย monster นะครับแล้วก็ทำลายแคมป์นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำได้นะครับแล้วถ้าเป็นแบบเราสมมุติเรามีปืนใน tier แรกๆแล้วนะครับหรือว่าเป็นธนูก็ได้นะเราไปยิงโจรที่แบบนอนหลับในช่วงแบบเลเวล20อย่างเงี้ยมันก็จะได้ตัวละ 200-300 เลยนะครับก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับเราแค่ครับกระสุนให้มันเยอะหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็สแปมใส่ตัวโจรที่มันนอนอยู่นะครับก็จะได้ EP ที่ค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับ วิธีต่อไปนะครับก็คือ dungeon boss นั่นเองนะครับ dungeon ที่เป็นประตูหรือว่าที่เป็น บอสที่มันอยู่ตาม map ก็ได้นะครับ คือไอ้ dungeon พวกนี้มันจะทำให้เราได้เก็บ EP ที่ค่อนข้างเยอะมากกว่าตัวมอนปกติทั่วไปนะครับ ก็สามารถปาตีกันได้ตลอดเวลานะครับ ที่มันเกิดนะ อันนี้ก็เป็นแม่มดนะฮะเรียกว่าแม่มดละกัน แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ boss fight boss fight let's go เอาตัวแพ้ทางมาตีนะมันจะไวกว่านี้นะครับตัวแพ้ทางแพ้ความมืดอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตัวบอสเนี่ยมันจะมีเหมือนกันกับมอนปกติทั่วไปนะก็คือเก็บครบ10ตัวนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับโบนัสมันจะเยอะขึ้นในการจับนะครับ โอ้บอลเขียวไม่ได้นะ 4% เนี่ย อ่ะบอลทอง 20% ไม่ได้บอลแดง บอลแดงแล้วกันจบไป <laughs> ประมาณนี้นะครับเนี่ย EXP มันจะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเห็นปะ 5,000 กว่าเกือบ 6,000 นะครับ ก็ถ้าเป็นบอสตัวสูงๆก็สามารถเก็บได้ EP ที่เยอะกว่านี้นะครับก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เกิด60นาทีนะครับก็ สามารถมาสแปมได้ทุกๆชั่วโมงนะครับ อ่ะอีกวิธีนึงวิธีนี้คือแบบการสแปมจริงๆนะครับแต่ว่าแลกมาด้วยกับ coin ที่เราแบบหาได้จาก dungeon เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบใช้เยอะประมาณหนึ่งแต่ว่าสแปมได้ไหมสแปมได้นะครับก็คือการ มาหาพวก black market ที่เป็นพ่อค้าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมอยู่คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับตรงทะเลทรายตรงนี้ นะครับ ก็เวลาเราคุยเนี่ยเราจะสามารถซื้อพาได้คือพาเนี่ยมันสามารถซื้อได้ก็คือตาม tier ตามราคามันอาจจะมี off run runner เนี่ยพวกเนี้ยนะครับก็สามารถสแปมซื้อได้เลยนะครับซึ่งเงินเนี่ยโกคอยเนี่ยเราสามารถหาได้จาก dungeon แล้วก็ฟาร์มมอนทั่วไปฟาร์มบอสทั่วไปนะครับก็สามารถเอามาสแปมซื้อได้เลยซึ่งใน black market เนี่ยมันก็จะมีทั้งการขายใช่ไหมแล้วก็การซื้อนะครับเราสามารถขายพาเราทิ้งได้นะอย่างเช่นเราจับตัวของสัตว์เลี้ยงมาเกินเยอะเกินอะไรเงี้ยเราสามารถขายได้เลยนะครับเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยที่เราจับมาเราจะเอาไปไว้ไหนบ้างครับเราสามารถขายได้นะครับแบบนี้ นี่ sell ได้เนี่ยจะได้ประมาณ1,000ใช่ไหมเราอาจจะไปซื้อมอนที่มันเก่งขึ้นอะไรประมาณนั้น นะครับตามนั้นราคาประมาณนี้เนาะ ก็ตัว black market นะครับจุดอยู่ในประมาณนี้นะครับใน map เท่าที่รู้นะครับ อาจจะมีจุดอื่นนะก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมอนมันก็จะต่างกันไปนะครับมอนในแต่black market เนี่ยมันก็จะต่างกันไปเนาะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับวิธีการทำเลเวลปั๊มเลเวลในการ ทำให้ตัวละครเนี่ยเราเก่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจับ monster ได้แบบรวดเร็วขึ้นนะครับ นะก็สามารถใช้ตั้งแต่ต้นถึงแบบกลางเกม late game ได้นะครับ โดยเฉพาะวิธีการจับ monster ให้ครบเนี่ยมันสามารถใช้ได้แน่ๆนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยละกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นวิธีการทำอะไรในฉบับของผมละกันนะครับว่าจะมีหน้าตาออกมาเป็นประมาณไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ